ทดสอบนะครับ เครื่องตัดหญ้าโรบินตั้งแต่ เนี่ยฮะตัดไป ที่ลูกค้าบอก เร่งไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับก็เรา ไม่อยากจะเถียงกับลูกค้านะครับไม่อยากจะทะเลาะกันนะครับ ก็ลูกค้าที่ซื้อไปเรา รับคืนปกติเขาจะไม่คืนกันนะครับ เราชัวร์อยู่แล้วเพราะผมเป็นคนลอง สินค้าเองนะครับเป็นตัวแท้นะครับแล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่เปลี่ยนไปเป็นเกรดพรีเมียมนะครับ ก็เนี่ย ลูกค้าบอกว่าใช้ไปสักพักดับนะฮะตัดไปได้ครึ่งชั่วโมงอ่ะไม่เห็นมีอะไรนะครับ ก็ อยากบอกนะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ ก็มือสองนะครับพร้อมใช้งานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลองค่อยๆติดตามทางร้านเราไปนะครับว่าเราขายของแบบไหนนะครับ แล้วตัดสินใจซื้อนะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็ ค่อยดูไปเรื่อยๆครับ นะ ก็ตัวนี้นะครับ ลูกค้า สั่งซื้อไปนะครับของไปถึงลูกค้าบอกว่าใช้ไปสักพักดับนะครับ เร่งไม่ขึ้นนะครับ ก็ยังไงนะครับ ก็เราเทสทุกตัวนะครับ แบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยให้ใช้งานได้ปกติ ก็ยังมีปัญหา แบบนี้นะครับ เนี่ย ถนนเส้นนี้ผมลองตัดหมดเลยดูความยาวของมัน นะครับ เดี๋ยวจะลองตัดไปจนถึงด้านโน้น นะครับ เนี่ย ถ้ามันมีปัญหามันดับไปตั้งแต่ นาทีแรกแล้วนะฮะ ผมก็อยากจะไปทะเลาะกับลูกค้านะครับว่า ลูกค้าบอกว่ามันเป็นแบบนี้ขอคืนได้ไหมเนี่ยอาการบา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 อะไรพวกนี้ ขี้เกียจทะเลาะกันนะครับ ก็จะส่งคืนก็ลูกค้าถามว่าจะได้เงินคืนเต็มจำนวนไหมนะครับก็ขี้เกียจทะเลาะเหมือนกันผม จะโอนเงินคืนตามจำนวนนะครับก็สรุปว่าเราขาดทุน ค่าขนส่งนะครับ ก็ท่านที่ ซื้อต่อไปก็ ดูคลิปไว้นะครับว่าเราถ้าไม่ มั่นใจนะครับ เราลองทุกตัวนะครับสินค้าทุกตัวที่เรา ขายนะครับเราลองเราตัดนะครับไม่ใช่ว่ามาล้างล้างแล้วตั้งขายนะครับ นะแล้วก็เน้นเป็นตัวแท้ทั้งหมดพร้อมรับประกันนะครับ นะ ที่จริงแล้วอ่ะ มันยังไงนะผมก็ไม่เข้าใจ จะพูดไปก็จะทะเลาะกันเปล่าๆนะครับ เดินเบาได้ดีเลยนะครับไม่มีสะดุดไม่มี เนี่ยฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ทุกเครื่องทุกตัวนะครับถ้าซื้อจากเราไปมั่นใจได้นะครับแต่ถ้ามันมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับก็มือสองนะครับก็ อย่างน้ำมันไหลน้ำมันเยิ้มก็เล็กๆน้อยๆนะครับมันอยู่ไกลก็ ก็ตัดไปเลยเขาบอกว่าใช้ได้ แป๊บเดียวแล้วดับนะ ก็ลองตัดไปนะฮะ เนี่ยดูความไกลดู ร้านผมอยู่ตรงนู้น นะครับ ก็ตัดไป นะครับ เนี่ย การอยู่ในออนไลน์นะครับ ไม่ใช่ว่าใครจะทำได้นะครับก็อยากบอกทุกท่านทุกคนนะครับ ก็ ใจใจกันหน่อยนะครับ เมื่อสั่งซื้อแล้วนะครับ ถ้ามัน เกินเยียวยาจริงๆอ่ะ แบบนี้ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไงนะครับ ก็ผมก็คืนเงินให้ลูกค้าเต็มจำนวน ขี้เกียจมาทะเลาะกันนะครับ เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช้งานแบบนี้ แล้ว คนที่ซื้อต่อไปจะเอาต่อมัน ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ไว้ใจได้หนาๆยังไงอ่ะ มันตัดได้อยู่แล้ว นะฝากไว้ด้วยครับ ก็สินค้าทุกตัวที่เรา ตัด รับประกันสินค้าได้นะครับใช้งานได้ปกติ เหนื่อยใจครับฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ